แค่นี้จะอายเหรอแค่นี้จะตายเหรอ นี่แหละคือนำโลกคุณกล้าไหมถ้าคุณไม่กล้า จะไรเบอร์หนึ่งคุณเป็นจะไรเบอร์หนึ่งจำไว้ด้วย จำคำพูดผมด้วยนะคนไทยทั้งหลาย อันที่สองเป็นจะไรเบอร์สองก็เพราะเป็นเลือกพรรคการเมืองมาผู้ยี่ประเทศอีก จะไรเบอร์สามคือ เป็นคนหนักแผ่นดิน หนักแผ่นดินนะท่านก็รู้นะคนหนักแผ่นดิน ทำไมหนักแผ่นดินเพราะทุกคนต้องสมัครนะทำโหวตเยสนั่นคือสมัคร ใช่ฉันนี่แหละปกครองประเทศเองก็ต้องสมัครที่ปกครองประเทศเองไงสมัครนี่มันจะเป็นการสมัครเป็นมนุษย์ทองคำวินัยด้วยท่านจะเป็นมนุษย์ทองคำวินัย คือตัวท่านเป็นทองคำอะ ทองคำและมีมูลค่าตัว20ล้านบาทฟังดีๆนะ20ล้านบาทถ้าท่านไม่ทำนะ ไม่สมัครนะเป็นอาจารย์เบอร์3เนี่ย ที่นี่ให้ท่านเป็นมนุษย์ทองคำวินัยถ้าท่านไม่เป็นมนุษย์ทองคำวินัยท่านจะเป็นมนุษย์ที่มีกายเนื้อเน่าๆแล้วมันหนักแผ่นดินก็นี่แหละท่านมีคนหนักแผ่นดิน หนักด้วยกายเนื้อเน่าๆไม่ได้เป็นมนุษย์ทองคำหนักแผ่นดิน เป็นจรัยเบอร์3เข้าใจยัง เข้าใจยัง นะ เอาแค่3เบอร์ท่านก็นั่นแล้วเอาแค่นี้พออ่ะเดี๋ยวท่านจะหมั่นไส้ผม <laughs> นะเอาละ ก็คงเข้าใจแล้วนะอย่าไปเป็นจรัยเบอร์1เบอร์2เบอร์3เบอร์4เลย รีบตอบแทนคุณแผ่นดิน แล้ว ไอ้เรื่องราวที่ผมแนะนำท่านทำเนี่ยเป็นเรื่องที่งามสง่าสวยงาม ไม่ได้ไป ประท้วงด่าว่ายึดประท้วงหรืออะไรไม่ใช่ เป็นการทำที่ชาญฉลาด สง่างามสวยงามเป็นมาตรฐานสูง เป็นระเบียบโลกใหม่ที่ยอดเยี่ยม ทั่วโลกเห็นแล้วอยากจะเจริญรอยตาม ก็ขอเชิญท่านกรุณามาเป็นต้นแบบโลก เป็นพลเมืองต้นแบบโลกที่ปกครองตัวเองได้ให้สมกับชื่อว่าเป็นคนไทย สลายทอทหาร เติมยยักษ์เข้าไปก็เป็นอิสระอย่างยอดเยี่ยม อิสระอย่างยิ่งใหญ่อิสระอย่างยิ่งยง อิสระทั้งสามอันนี้คือใครปกครองท่านไม่ได้ ท่านต้องปกครองตัวเองเท่านั้นจึงจะเป็นคนไทยตัวจริง จำเอาไว้ คนไทยตัวจริงน่ะ ต้องปกครองตนเอง เป็นอิสระยอดเยี่ยมใครปกครองไม่ได้ อิสระยิ่งใหญ่หมายว่าเราจะเป็นชาติมหาอำนาจ ไปถือดุลที่3ของโลกมหาอำนาจนะเป็นกลางชั้นสูง สูงกว่าอเมริกาสูงกว่านาโต้สูงกว่าจีนกลุ่มบริก สูงอย่างไรเดี๋ยวไปดูอะไรข้างในเป็นกลางชั้นสูงนะฮะเป็นที่พึ่งของโลกพอเราเข้าสู่ช่วงศาสนาพุทธเข้าสู่ ขึ้นสูงสุด ศาสนาพุทธเจริญสูงสุด 2,500 ปี ตอนนี้เรามากึ่งพุทธกาลแล้วปี 2500 แต่มากึ่งพุทธกาลได้68 ปีแล้ว พอปี 2570 ปีหน้า 2570 เราจะเริ่มสตาร์ทไป30 ปีมันก็จะขึ้นสูงสุดถึงปี 2600 ใช่ไหมไอ้ช่วง30 ปีขึ้นเนี่ยแหละ กับ30 ปีลงเนี่ยช่วงนี้ที่นี่ที่เรียกว่าช่วงยอดพระเกศ ของพระพุทธรูป ก็คงจะรู้นะพุทธรูปบนศีรษะพระพุทธเจ้าจะมีเจ้าพระเกศแหลมๆนั่นแหละช่วงขึ้น30ลง30ทั้งหมด60ปีนี่แหละประเทศไทยการันตีโลกประกาศ ชาติใดต้องการเข้าสู่โหมดสันติสมัครเป็นชาติสมาชิกประเทศไทย ก็จะได้มาตรฐาน4พิลักษ์เหมือนกันนะได้อย่างไรเดี๋ยวผมอธิบาย อย่างน้อยก็จะได้ เงินเข้าไป support จากคนไทยที่มีค่าตัวคนละ20ล้านบาทคูณ50ล้านคนเป็นเงิน 1,000 ล้านล้านบาท 1,000 ล้านล้านบาทเนี่ยนะ500ล้านล้านบาทอยู่ในประเทศไทยอีก500ล้านล้านบาทอยู่กับชาติสมาชิกที่มาสมัครนั่นแหละครับ ถ้ามีชาติสมาชิก50ประเทศก็จะได้ประเทศละ10ล้านล้านบาทเงินไทย10ล้านล้านบาทนี่แหละเป็นเงินที่เป็นลงทุนในประเทศต่างๆนะ เพราะฉะนั้นคนไทยจะที่นี่ประเทศจะส่งออกคนไทย ไปลงทุนส่งออกคนไทยไปลงทุนในประเทศนั้น เราไม่ต้องมาพะวงเรื่องค่าเงินบาทแข็งอ่อนเพื่อจะส่งสินค้าออกได้เปรียบใคร ไม่ต้องตั้งโรงงานอุตสาหกรรมในประเทศไทยไม่ต้องเชิญชวนเขามาลงทุนในประเทศเปิดประเทศอาซ่าให้เขาถลุงประเทศแล้วต่างชาติได้กำไรประกาศ GDP คนไทยไม่ได้อะไรหน้าแห้งกันอยู่ทุกวันเนี่ย ไม่ใช่งานผมไม่ใช่เลยงานผมนี่คือส่งคนไทยไปลงในประเทศชาติสมาชิก แล้วคนไทยจะไปสร้างสี่อุตสาหกรรมอุตสาหกรรมการผลิตอุตสาหกรรมบริการอุตสาหกรรมการเกษตรอุตสาหกรรมแก้ไขสิ่งแวดล้อมโลกสี่อุตสาหกรรมคนไทยเป็นลงทุนในประเทศที่เป็นชาติสมาชิกเพราะเราไปยกระดับประเทศเขาอ่ะ แล้วก็สร้างประเทศแล้วก็สร้างเมืองใหม่ประเทศไทยสร้างเมืองใหม่สร้างจังหวัดใหม่ถึง40จังหวัด ประเทศอื่นก็สร้างเหมือนกันสร้างเมือง city เหมือนกัน อย่างน้อย20จัง20เมืองอ่ะถ้าเรามีชาติสมาชิก50ประเทศใช่ไหม คูณ20เป็นเท่าไหร่ เป็นพันเมืองแล้ว นะใช่ไหมถูกจ้างเป็นพันเมืองนะ พัน city สร้างในเวลาเดียวกันเป็นเวลายาวนาน10ปี นี่คือเครื่องจักรอันยิ่งใหญ่นี่คือมาตรฐานประเทศไทย นี่คือประเทศไทยตัวจริง ฉุดเศรษฐกิจโลกเพราะว่าสร้างเมืองใหม่ ถึง 1,000 เมือง ทั่วโลกพร้อมกันกับชาติสมาชิก เป็นเวลา10ปี ดังนั้นประเทศไทยเป็นประเทศฉุดเศรษฐกิจโลกเดินขับเคลื่อนโลกเสร็จแล้วค่าตัวประชาชนนี่เวลาแปลงออกมาเนี่ยจะแปลงเป็นเงินดิจิตอลบาทก่อน จากเงินดิจิตอลบาทเราแปลงอีกทีเป็นอัตรา1 ต่อ 1ไปเป็นเงินสันติธรรมให้เงินสันติธรรมเป็นเงิน currency ของโลก ส่วนเงินดิจิตอลบาทเป็นเงินท้องถิ่นครับของท้องถิ่นประเทศไทยเป็นเงินบาท เราจะมีเงิน2แบบ เงินบาทนะเป็นเงินนะส่วนเงิน currency เป็นเงินสันติธรรมเป็นค่าตัวประชาชนที่แปลงมานี่แหละครับ นะเป็นอย่างนี้ไอ้เงินสันติธรรมนี่แหละครับที่มันกระจายไปทั่วโลกทำให้โลกเศรษฐกิจเดินหมุนเวียน เนี่ยเป็นอย่างนี้ ส่วนจะดัดแปลงพัฒนาการเงินแบบไหนอย่างไรเดี๋ยวไปว่ากันอีกทีข้างในแต่ให้เห็นพื้นฐานโครงสร้างก่อนนะสถาปัตยกรรมการเงินที่ผมเตรียมมาให้เป็นแบบนี้ หวังว่าคงเข้าใจเห็นภาพนะดังนั้นประชาชนไม่ต้องไปเลือกพรรคการเมือง ต่อให้ของพลเอกรังสีนะที่เสนออะไรมาแล้วแต่นะ ท่านไม่ต้องไปเสนอแล้วครับที่นี่ก้าวล้ำก้าวหน้าไปไกลกว่า อย่างเช่นชาวนาชาวสวนชาวไร่นี่ไม่ต้องทำนาทำสวนทำไร่เลย ชาวนาชาวสวนชาวไร่ชาวปศุสัตว์สี่ชาวไม่ต้องทำนาทำสวนไร่ อยู่ๆทุกเดือนมีเงินเข้ามาตลอดเพียงแค่ท่านอนุญาตให้ใช้ที่ดินของท่าน 70% อีก 30% อีก 30% ท่านอยู่ อีก 70% อีก 70% นี้จะมีองค์การความมั่นคงทางอาหาร เข้าไปปลูกเองจัดการเองปลูกเก็บเกี่ยวเองปรุงอาหารเองแปรรูปเองส่งถึงมือถึงประชาชนเลย เข้าใจยังเขาจัดการให้เสร็จ เสร็จแล้วกำไรที่ได้ องค์การความมั่นคงทางอาหารไม่เอากำไรหรือสักบาท ไม่เอาเลยไม่มีตัวตนไม่มีใครเป็นเจ้าของ มา มันมีหน้าที่มาผลิตแล้วก็ส่งให้เจ้าของที่ดินอ่ะชาวนาชาวสวนชาวไร่ชาวนาชาวไร่ไม่ต้องทำงานเลยเปลี่ยนจากทำงานชาวนาชาวสวนชาวไร่เปลี่ยนมาเป็นอะไรไหมเป็นคนกระจายเม็ดเงินไปกระตุ้นเศรษฐกิจ มีหน้าที่ไปเที่ยวเที่ยวสนุกสนานบันเทิงเริงรมโอ้โหสวยสุขอย่างเดียวเลยมีหน้าที่สวยสุขงงไหมท่านอาจจะบอกว่าเพ้อเจ้อแล้วมันเรื่องไร้สาระมันพูดอะไรวะเนี่ยท่านจะพูดอย่างนี้ ผมเข้าใจ แต่นี่คือกลไกที่ผมวางไว้ให้ ท่านจะอยากให้เป็นจริงท่านก็เลือก โหวต yes เท่านั้นเองไม่ยากเลยมันยากนักเหรอโหวต yes อ่ะยากนักเหรอผมถามหน่อย มันยากนักเหรอไอการแค่โหวตนั่นเองอ่ะ มันอยู่แค่การโหวตนั่นเองโหวต no โหวต yes สองอันเนี้ยมันยากนักเหรอจะเป็นจะตายจะลงแดงจะไปดิ้นตายหรือไง อ่ะถ้าท่านเห็นว่าเอ้ยมันง่ายๆนี่หว่าก็ใช่สิมันง่ายๆมันไม่ได้ยากอะไรเลยถ้าคุณรู้หลักถ้าคุณไม่รู้หลักคุณก็ไปตามไอ้ผู้พรรคการเมืองอ่ะมันก็เชียร์อย่างนั้นเชียร์อย่างนั้นทางดังนั้นไม่ต้องไปเลือกพรรคใดทั้งสิ้น ไม่ต้องไปเลือกพรรคใดเลยนะไม่ต้องไปเลือกพรรคแล้วไปทำโหวตโนแค่นั้น ตอนนี้พรรคการเมืองถ้ารู้ว่าถ้าได้รู้จักงานผมแล้วก็รู้แล้ว ก็เมื่อรู้พรรคการเมืองรู้ตัวก็รีบมาสมัครเลยครับเป็นขบวนกู้ชาติสองมาเอาอำนาจ3ดุลคุณไปโง่ทำไมเอาอำนาจไปได้แค่เป็นนายกได้1ดุลถ้าไม่ได้เป็นนายกก็ไม่ได้มีสักดุลก็เป็นก็จอกอยู่งั้นอ่ะพรรคการเมืองทั้งหลายที่รู้ว่าเอ้ยมันก็จอกเว้ย มาที่นี่ได้3ดุลมาที่นี่ดีกว่าเว้ย ก็มาที่มาสมัครที่นี่งานขบวนกู้ชาติสองได้อำนาจ3ดุล ประชาชนเขาจะมอบให้เพราะเขาจะ yes ไงครับโหวต yes ไงโหวต yes นี่คือโหวตอำนาจ3ดุลให้เลยนะให้ขบวนกู้ชาติสองเพื่อให้ขบวนกู้ชาติสองไปรื้อล้างประเทศไทยปัจจุบันนี้ทิ้งเลยทิ้งประเทศไทยปัจจุบันนี้ แล้วสร้างประเทศไทยตัวใหม่เป็นชาติมหาอำนาจเป็นตัวใหม่ฮะตัวใหม่ที่ประชาชนปกครองประเทศเอง ดังนั้นประชากรโลกทุกประเทศเขายินดีแซ่ซ้องสรรเสริญโอ้เขาจะถูกใจภูมิใจเขา โอ้โหเขาจะชื่นชมคนไทยเราจะกลายเป็นไอดอลของเขาเลย พอเห็นภาพเข้าใจยังชาวบ้านนึกออกไหมพรรคการเมืองทั้งหลายเหมือนกัน นะทีนี้พรรคการเมืองเร็วๆก็มีใช่ไหมคนเร็วๆที่นี่ผมจะบอกให้นะเรียนไปยังคนเลวคนเลวแล้วยำนะคนเลวแล้วยำนะ งานผมนี่เป็นงานที่ มันจะมีคนเลวกับคนไม่ดี ชัดเจนชัดเจน คืองานผมเป็นงานคนดีปกครองบ้านเมือง ตามที่ร.9แนะนำให้คนดีต้องส่งเสริมคนดีคนดีมาแล้วผมมาประกาศเป็นคนดีที่ร.9ฝากฝังให้คนไทยได้เลือกผมมาประกาศเป็นคนดีของร.9 ท่านจะเลือกหรือไม่ก็อยู่ที่ปัญญาท่านอยากให้เปลี่ยนแปลงประเทศอยากได้ประเทศไทยใหม่ไหมก็เลือกคนดีนะครับเพราะฉะนั้นในระบบผมจะมีคนดีเต็มไปหมดส่วนคนเลวที่อยู่ตำแหน่งสูงนะมันจะไม่สามารถดำรงอยู่ได้ เพราะประชาชนทุกคนเป็นอะไร เป็นเจ้าหน้าที่รัฐแบบพิเศษที่ปกครองตนเองได้ก็คือได้ตำแหน่งประมุขฝ่ายปกครอง ท่านได้ตำแหน่งประมุขฝ่ายปกครองนะทุกคนตำแหน่งเดียวกับพระมหากษัตริย์ร.10นั่นแหละครับแจ้งให้ทราบตรงนี้นะ ตำแหน่งเดียวกับพระมหากษัตริย์ร.10เข้าใจไหมเพราะท่านได้อำนาจจากร.7ร.7มีอำนาจอธิปไตยคือพระราชอำนาจนั่นเอง พระองค์มอบให้ประชาชนร.7ไม่ได้มอบให้ร.8ร.8จึงไม่ได้มอบร.9ร.9ไม่มีมอบให้ร.10ดังนั้นร.9ร.10ไม่มีอำนาจอธิปไตย ประชาชนมีอำนาจอธิปไตยอยู่ที่ร.7มอบให้ เพราะนั้นประชาชนมีอำนาจอธิปไตย จึงได้ฐานะตำแหน่งเดียวกับพระมหากษัตริย์คือตำแหน่งประมุข แต่ประชาชนจะเป็นประมุขฝ่ายปกครองทำหน้าที่ให้มติตำบลจังหวัดประเทศนโยบายต่างประเทศ ส่วนพระมหากษัตริย์ร.10เป็นประมุขของรัฐ ทำหน้าที่ในระดับชาติระดับสูง ทำหน้าที่อีกอย่างด้านหนึ่งร.10ไม่มีอำนาจที่จะมาบริหารตำบลจังหวัดประเทศไม่มีหน้าที่ให้มติตำบลจังหวัดประเทศนโยบายประเทศ ประชาชนมีหน้าที่ จึงเป็นประมุข เพราะได้จากร.7ก็ได้ฐานะเป็นประมุขเหมือนกันร.7ไม่ได้ให้ร.8ร.8ไม่มีร.9ร.9ร.10ไม่มีอำนาจอธิปไตยดังนั้นเขตบางท่านอ่ะแกนนำทั้งหลายอ่ะยังหลงที่หลงทางอยู่ยังคิดจะ ถวายคืนพระราชอำนาจให้กับพระมหากษัตริย์เพื่อจะได้รัฐบาลพระราชทานมาขอบอกเข้าใจผิดอย่างมหันต์เลยนะนี่แหละคนไทยเข้าใจเรื่องนี้ผิดกันเยอะผมจะต้อง อธิบายใหม่อธิบายใหม่ทุกคนต้องเรียนรู้ใหม่นะ ต้องเรียนรู้ใหม่ผมบอกแล้วผมเป็นผู้บรรลุการใช้อำนาจอธิปไตยของร.7จะให้เรียนท่านเรียนใหม่อัปเดตท่านใหม่ งานผมงานอัปเดตประชาชนนะอัปเดตก็คือปฏิวัตินั่นเองปฏิวัติประชาชนนั่นแหละให้เป็นคนไทยตัวจริงที่ใครปกครองไม่ได้ท่านต้องปกครองตนเองแล้วเป็นคนไม่หลงที่หลงทางเพราะท่านเป็น Sodabaan_Tippatai คือผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานพร้อมปกครองประเทศเอง ท่านจะรู้เลยว่าจะไปรบกวนเบื้องหัวจรบาทร.10ทำไมพระองค์ท่านไม่มีอำนาจไม่ต้องไปคืนเพราะพระองค์ท่านไม่เคยมีอำนาจคุณจะไปคืนทำไมพระองค์ท่านไม่เคยมี <laughs> อำนาจอยู่ที่ท่านอยู่ตลอดอยู่ทุกวินาทีมาตั้ง90 ปีแต่ท่านใช้กันไม่เป็นผมรู้วิธีใช้จึงมาบอกกันนี่ไงกำลังพูดอยู่เนี่ยเข้าใจยังชัดเจนแจ่มแจ้งแบ่งแยกเป็นไปคุณอย่าไปรบกวนเบื้องพระยุคลบาทไม่ต้องไปพระองค์ท่านไม่มีอำนาจและไม่มีหน้าที่คุณไปทำไมอยู่ๆเอาของร้อนไปให้พระองค์ท่านถือร.10จะเอาจับของร้อนอย่างนี้มันสมควรไหมสมควรไหมให้ร.10ต้องมาจับของร้อนเนี่ย คุณเข้าใจผิดกันทั้งประเทศไอ้แกนนำมันเข้าใจผิดชี้ไปยังหน้าไอ้แกนนำเลยนะคุณไม่ต้องไปบอกให้ประชาชนคืนพระราชอำนาจคุณเข้าใจผิด คุณต้องเรียนใหม่เข้าใจยังแกนนำทั้งหลาย ผมไม่เคยเงียบไม่เคยไปร่วมชุมนุมกับกลุ่มใดๆเพราะรู้ว่าแกนนำมันแก้ปัญหาประเทศไม่ได้คุณก็เห็นอยู่แล้วเนี่ยมันแก้ปัญหาประเทศไม่ได้สักแกนนำเลยมันได้แค่เป็นอาการอักเสบผมเรียกเป็นอาการอักเสบของประเทศเพราะมันใช้ของผิดก็เหมือนเรากินอาหารผิดอ่ะแล้วมันออกพิษอ่ะออกพิษก็เลยต้องคันคะเยอเกากัน ต่อสู้กันเกาเป็นแผลก็เหมือนท่านไปลงถนนต่อสู้กันอ่ะตากแดดตากฝนนั่นแหละนั่นแหละคืออาการคันคะเยอ ผมจึงไม่ไปร่วมไงผมจึงไม่ไทยเงียบเข้าใจยัง เพราะแกนนำไม่รู้ไม่มีความรู้ไม่มีความเข้าใจ ยังเข้าใจผิดกันอยู่เพราะไม่รู้หลักเพราะไม่ได้เป็นผู้บรรลุนั่นเอง เนี่ยผมพูดแบบเนี้ยเริ่มมีอารมณ์แล้ว <laughs> ขอเบรกหน่อยนะ ท่านชาวบ้านทั้งหลายที่ฟัง ท่านจะเริ่มฉุกคิดแล้วว่าเฮ้ยไม่เคยได้ยินอะไรที่พูดแบบนี้ใครมาพูดอย่างนี้ใครนี่เป็นใครวะเนี่ย อ่ะผมก็จะบอกไปตรงๆนี่แหละครับ เป็นคนธรรมดาเนี่ยเป็นชาวบ้านเป็นธรรมดาไม่มีศักดิ์ศรีไม่มีอะไรเลย ไม่มีเกียรติไม่มีศักดิ์ศรีไม่มีอะไรเลยไม่ได้เรียนจากนอกจากนอกไม่มีใครไม่มีพวกไม่มีใครผมอยู่คนเดียวทำคนเดียว บรรลุเป็นผู้บรรลุบอกเลยเป็นผู้บรรลุการใช้อำนาจธิปไตยท่านต้องถามตัวเองอ่ะท่านบรรลุไหม ท่านตอบตัวเองนะท่านเป็นผู้บรรลุหรือเปล่า ถ้าท่านไม่ได้บรรลุท่านก็ควรจะฟังผู้บรรลุเพราะผู้บรรลุมีความเมตตามาบอกหลักที่ถูกเพราะมันเบื่อรำคาญกับไอ้การเมืองประเทศไทยเบื่อคนไทยด้วยซึ่งเป็นเลือกอะไรโง่ๆเข้าใจอะไรผิดๆแล้วทำอะไรผิดๆกันอยู่ มันก็ไม่หลุดออกจากบ่วงมันติดอยู่นั่นแหละ วิธีง่ายๆที่ผมบอกนั่นคือคุณไปทำเทคนิคชั้นสูงในการทำโหวตโนโหวตเยสแค่นั้นเองอ่ะ มันง่ายที่สุด มันเหมือนกุญแจดอกที่ใช่อ่ะท่านหาได้กุญแจดอกที่ใช่ท่านเสียบปุ๊บบิดปลึก หลุดพรวดเลย ไอ้นี่ท่านหากุญแจดอกไม่ใช่ไปหาที่แกนนำไม่มีคุณไปแกนนำมันก็ไม่มีหรอกพรรคไหนก็ไม่มี ปั๊มก็ต้องไปต่อสู้คันเยอะกันอยู่นั่นแหละเอาอยู่ในหลักที่ผิดก็ต่อสู้กันอยู่นั่นแหละเหมือนกับคุณ ขึ้นรถไฟเอาผมเทียบรถไฟนี่ง่ายที่สุดเลยขึ้นรถไฟผิดขบวนคุณจะไปทางเหนือ แต่คุณขึ้นรถไฟลงใต้เงี้ยแต่คุณเข้าใจว่ารถกำลังวิ่งไปทางเหนือทั้งรถวันนี้ลงใต้แล้วคุณต่อสู้ยังไงคุณก็ไปทางเหนือไม่ได้นะนั่นแหละเหมือนกันคุณจะออกกฎระเบียบอะไรกันในรัฐธรรมนูญต่อให้คุณเขียนรัฐธรรมนูญใหม่เนี่ยคุณจะไปร่างรัฐธรรมนูญใหม่ก็ใหม่เนี่ยวันเลือกตั้งมี3ใบใช่ไหม ต่อให้ร่างรัฐธรรมนูญเขียนรัฐธรรมนูญใหม่ คุณก็ลงใต้อยู่ดีคุณก็เขียนผิดอยู่ดีคุณเดินผิดอยู่ดี เพราะผมบอกแล้วว่ารัฐธรรมนูญเป็นกระบวนการสุดท้ายเขาไม่นึกถึงเลยการสร้างประชาธิปไตยร.7จึงไม่ประกาศใช้รัฐธรรมนูญเขามีมาก่อนในการนาราชด้วย ถ้าร.7มีนิสัยเสียนิสัยไม่ดี นิสัยไม่รับผิดชอบไงเอาเลยมีร่างรัฐธรรมนูญแล้วเนี่ยประกาศใช้ไปเลยสิ <laughs> จะมารอให้มันไอ้คณะราษฎรมันปฏิวัติทำไมไอ้ที่เขารอเพราะว่าเขารอประชาชน เพราะหลักประชาธิปไตยเนี่ยต้องสร้างประชาชนให้มีความรู้ผมกำลังสร้างอยู่กำลังทำอยู่ในกำลังพูดอยู่เนี่ย นี่แหละต้องฝึกประชาชนให้รู้ให้ใช้เป็นรู้แล้วใช้เป็นร.7กำลังทำอยู่ให้มีสุขาภิบาลประชาชนได้เริ่มเลือกตั้งแต่สุขาภิบาลระดับชาติก็ให้มีคณะกรรมการสภาคณะกรรมการองคมนตรี เขาได้เรียนรู้ทั้งบนสูงสุดและล่างสุดต่อไปพอเข้าใจเชี่ยวชาญก็ให้เลือกเป็นสสเป็นจังหวัดมันจะเข้ามาประสานกันจะใช้ มันก็จะเป็นการเลือกตั้งก็จะเป็นประชาธิปไตยที่แท้จริงแต่นี่ร.7ทำอยู่ยังกำลังฝึกประชาชนดูคณะราษฎรมันล้มซะนี่ก็เลยไม่ได้สานต่อ แต่ทีนี้ร.7ก็ไม่อยากต่อสู้ต่อสู้ก็คืนได้พูดง่ายถ้าต่อสู้คณะราษฎรก็ชนะอยู่คณะราษฎรมี100 กว่าคน พระมหากษัตริย์มีคนทั้งประเทศอ่ะ คุณก็รู้ระยะยาวชนะอยู่แล้ว แต่ร.7ไม่ต้องการต่อสู้ให้เสียชีวิตไหนๆฉันสร้างประชาธิปไตยเธอก็จะสร้างเอาฉันจะยอมเป็นกษัตริย์ให้ แต่เธอต้องแก้ไขนะไอ้ที่ยื่นมาให้6ข้อหนึ่งผิด แล้วแก้ไขแล้วจนกว่าจะถึงจนถึงวันที่ บอกไม่แก้ไขมันก็ไม่แก้ไอ้ที่เหลือบอกตั้งปีกว่าจะ2 ปีร.7ก็เลยสละราชเลย มันก็ประกาศใช้มันวันที่10 ธันวา